เวลาผ่านไป20นาที
ตอนนี้ครับ
เหลือ 20นาที
เวลาการแข่งขันของทีมศิษย์กระโจมทองผ่านไปแล้ว20นาทีครับ ทำคะแนนได้241คะแนน
เอาแปรตั้งมา
เหลือเวลาการแข่งขันอีก20นาทีครับ
สอกเพิ่งเข้าไปลูกเดียวไล่หมายเลข3อีก12คะแนน
สำหรับกติกาของวัดราชคฤห์ใช้กติกาแปร3ไหล12นะครับ
คะแนนรวม253
แต้มกีฬาไทยครับ
ก็ทำคะแนนไปเรื่อยๆจริงๆนะขณะนี้ ไม่รีบร้อนนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
แฟนไม่มาหายาว อ๋อ ปิดร้านเลยดิ
เอาไปตั้งมา ศีรษะ อย่าลืมนะครับค่ำคืนนี้นะครับในเวลาประมาณ 20 นาฬิกาหรือว่า 2 ทุ่มนะครับ หลังจากการแข่งขันกีฬาตะกร้อลอดบ่วงจบแล้วนะครับ มาชมอังกะลุงนะครับของโรงเรียนวัดราชคฤห์นะครับ พร้อมทักศีรษะหมายเลข6อีก10คะแนน หมายเลข6ศีรษะเต็ม เล่นท่าอื่นต่อไป แล้วก็ชมกระบี่กระบองนะครับของโรงเรียนธนบุรีวรเทพีพลาลักษ์นะครับ ต่อด้วย คณะตลกของคุณเป็กกี้ศรีธัญญานะครับ ค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับแต่ตอนนี้ที่แน่ๆ คณะกระจาอุทองทำคะแนนไว้263 22 นาที กำลังไล่หลัก300แปรหมายเลข5 3คะแนน อาบัตรการกุศลนะครับใบละ20 บาทนะครับลอตเตอรี่1ใบนะครับ ใบละ20 บาท ใบละ20 บาทลอตเตอรี่1ใบนะครับ มี10เบอร์นะครับ เอาไปตั้งมาศีรษะ ศีรษะหมายเลข7อีก10คะแนนเต็มหมายเลข7เล่นท่าอื่นต่อไป คะแนนรวม276กำลังไล่หลัก300แล้วเผลอแป๊บเดียวนะครับ วันนี้ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแดดร่มลมตกนะครับ ตอนนี้ก็ 15 นาฬิกาเศษๆแล้วหรือว่าบ่าย 3 โมงนะครับ เวลาผ่านไป23 นาที ทำคะแนนไม่ได้276บัตรการกุศลนะครับใบละ20 บาทนะครับลอตเตอรี่1ใบ บัตรการกุศลนะครับ เอาไปตั้งมา ศอกหมายเลข6อีก10คะแนน คะแนนรวม288
โอ้โห มีอาการอีกแล้ว
25 นาที บัตรการกุศลนะครับใบละ20 บาทนะครับ ลอตเตอรี่1ใบ
สวัสดีครับคุณพิชานนท์
วันนี้มีด้วยกัน6คณะนะครับนี่เพิ่งจะคณะที่2นะครับเรายังเหลืออีก4คณะ
น้องมิ้น นักกีฬาของทีมเด็กวัดมอน
288
ภาพก็จะกระตุกเป็นบางช่วงนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่ามันยังดีอย่างคือว่าถ้าเป็นงานกลางคืนน่าจะเสร็จ โอ้โหวันนี้คนดูเยอะเลยครับนี่วันนี้คนดูเยอะเลยครับ วันนี้มุมน้ำเงินมากัน อุ่นหนา
เอาบัตรการกุศลนะครับเลขที่ออกหมายเลข4ครับหมายเลข4รอบที่2ก็รอบที่3นะครับ รอบละ1ใบนะครับ แต่หมายเลข
สวัสดีแฟนตะกร้อลอดห่วงที่เข้ามารับชมในไลฟ์สดกันทุกคนด้วยนะครับ
3อีก3คะแนน 306ศีรษะหมายเลข3อีก10คะแนน เต็มหมายเลข3เล่นท่าอื่นต่อไป
ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ
คะแนนรวม
ภาพ
316
ชมอยู่ที่ไหนภาพเสียงเป็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ
แปรหมายเลข3 อีก3คะแนน
กด ติดตามเพจน้องหมูเพียวไว้ด้วยนะครับกดติดตามเพจ
แปรเต็ม ก็ต้องเล่นต่อไปถ้าเข้าไม่ให้นะครับ
น้องหมูเพียวไว้ด้วยเพราะว่า คราวหน้าและ
เพราะมันเป็นลูกครูมันต้องขึ้นลูกได้แปรนะครับ
ครั้งต่อไปก็จะไลฟ์สดในเพจนี้แล้วนะครับ จะไลฟ์สดในเพจนี้แล้วนะครับขอติดตาม ไว้ด้วยนะครับ
319 27 นาที เหลืออีกประมาณ13 นาที สำหรับคณะกระโจมทอง พระรามหมายเลข7อีก15คะแนน334กำลังไล่ BTS ตลาดภูนะครับ373ตอนนี้กระโจมทอง334ทำไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่า
คะแนนตอนนี้ 303
เราเอาแค่ 3อันดับเองนะครับที่1ที่2 ที่3นะครับของวันนี้นะครับ
คะแนน 334 334ครับ
ส่วนอีก3คณะสุดท้ายได้4 5 6 ก็ได้รับค่าพาหนะไปนะครับ
28 นาที โค้งตีลงข้าง ฮะ
แต่ร่มลมตกแล้วนะครับ ขึ้นมาบวกประเพียบบวกโดนไปเลยได้แค่3ครั้งนะครับ
เพราะหัวเข่ามันบิดเข้าอ่ะ ไอ้ ตะพรนะตะพรเขาสอนผมว่าโค้งให้ดูไม่ตีไม่นั่นนะเพราะว่าถ้าโค้งจริงๆนะหัวเข่ามันจะแบะออกขามันจะแบะไอ้ข้างเนี่ยหัวเข่ามันจะเข้าหาตัว
334พระรามหมายเลข7เต็ม เล่นท่าอื่นต่อไป349
เนี่ยขานะดีอย่างเงี้ยข้าง เนี่ย
ไหลหมายเลข2อีก12คะแนน
แอนอย่างนี้เลยนี่ผ่านนี้เลยนะ
คะแนนรวม361 29 นาที
เขาให้เราต้องไปตามนั้น
เหลืออีก11นาทีนะครับ สำหรับคณะกระโจมทอง
น่าจะ จริงน่าจะอะไร มันจะเบรกตั้งแต่ทีแรกเบรกตั้งแต่ทีแรกมันก็จะไม่เกิดเลย รู้เลยสมาคมไม่ให้ ใช่อันนั้นไม่เป็นไรแต่ว่ามันก็เลย
เวลายังเหลืออีกบานตะเกียงนะครับ
ก็นั่นแหละ
ไล่หมายเลข3อีก12คะแนน
แน่นอน
คะแนนรวม373อ้าวเท่ากับ BTS ตลาดโพแล้ว
มาคงเขาโอเคอยู่แล้ว
กำลังไล่หลัก400นะครับสำหรับคณะกระโจมทอง
แต่แรกแล้วก็มันก็ไม่ไหลเหมือนกันแล้ว
ไอ้หลัก400อ่ะกำลังลำไรนะครับ แต่ทางที่ดีตี500ไว้ก่อนเลยนะครับ ทำคะแนนไว้เยอะๆนะครับ คณะที่แข่งขันที่หลังท่านก็จะได้เหนื่อยนะครับ แต่ทำคะแนนไว้น้อยเขาก็สบายนะครับ เพราะฉะนั้นทำไว้เยอะๆ
พับเพียบดีกว่าคือว่าพูดได้เต็มปากเลย
373 30 นาทีเศษ เหลืออีกประมาณ9นาทีเศษๆนะครับคณะกระโจมทอง
ตอนนี้เวลา ผ่านไป31นาทีครับเหลือเวลาอีก9 นาที
10 ลูกจะได้ไหมเอ่ย
คะแนนอยู่ที่373คะแนนครับศิษย์วัดกระโจมทอง
<laughs> สอบหมายเลข6บวกย่อ เต็มดูสิครับลูกมันไม่น่าเข้ามันกลับเข้า ไอ้บวกใหญ่ๆตีแทบตายมันไม่เข้า คณะนี้บวกยอด3ลูกแล้วนะครับ600 บาท มาร์กเอาไว้ด้วยนะครับ เราให้ทุกคณะนะครับสำหรับบวกยอด
สวัสดีแฟนๆแล้วก็ทุกท่านนะครับ
385 31 นาทีเศษ ไอ้หลัก400น่ะ มันหนีเราไม่ออกอยู่แล้วนะครับแต่ไอ้หลัก500นี่เหนื่อย แต่ยังทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องทำไว้นะครับ ทำไว้สัก500ตั้งราคาไว้เยอะๆ ลูกไหนเล่นไม่ได้จับเลยนะครับ เพราะว่าสถานที่เราแคบนะครับ จัดไปจัดมาลานวัดราชคฤห์ ปีที่ผ่านมากว้างๆจัดไปจัดมาเหลือนิดเดียวมันยิ่งแคบลงแคบลง อีกหน่อยก็กรรมการก็จะไม่มีที่นั่งแล้ว <laughs> อ๋อไปนั่งบนหลังคา <laughs> 385 33 นาที
เดี๋ยว
เหลืออีกประมาณ7 นาที
385 คะแนนครับเวลาประมาณ33 นาทีครับทีมศิษย์กระโจมทอง เวทมือใหม่นะครับ งานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สนามวัดราชคฤห์ธนบุรีครับ
ต้องรีบไล่หลัก400เป็นการด่วนแล้วนะครับสำหรับคณะกระโจมทอง แหมเนี่ยผมบอกคุณจ๋องแจ๋แล้วผมนั่งข้างล่างก็ดีอยู่แล้วนะครับดนตรีเขาจะได้ตั้งวงตั้งอะไรกันได้ไม่เชื่อผม <laughs> พรุ่งนี้มีดนตรีป่ะเนี่ย ถ้ามีจะได้นั่งข้างล่างเขาจะได้ตั้งเวที เขาไม่เสียเวลาเขาตั้งกองตั้งอะไรไง อ๋อลายหมายเลขหนึ่งเต็ม อ๋อดนตรีตั้งวันนี้วันเดียวแล้วก็อยู่มัน7 วันเลยใช่ไหม <laughs> เข้าใจละเข้าใจละ คะแนนรวม402 409 34 นาที เหลือประมาณ6 นาทีนะครับสำหรับคณะกระโจมทอง ถ้าไล่หลัก500ต้องเป็นการด่วนแล้วนะครับ ต้องนาทีละ2ลูกจะได้ไหมเอ่ย ตั้งไว้เยอะๆนะครับทำคะแนนไว้เยอะๆ เราอยากให้ท่านทำได้เยอะๆนะครับมันจะได้สนุกนะครับ409
409 คะแนนครับตอนนี้เหลือเวลาการแข่งขันอีก5 นาทีนิดๆ
แปรตั้งมา ไหลหมายเลข5เดี๋ยวบ่วงมาต้องเอาตะข่ายเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวบ่วงโรยลงมาเอาตะข่ายเข้าข้างใน พอเดี๋ยวโค้งหลังบ่วงมือมันไปแตะแล้วตกลงมาเสียดายนะครับ วันนั้นจะคือเขาจัดกีฬาตะกร้อเป็นเวทนะครับ ไอเราก็ไม่รู้หรอกไอเวทมันเป็นยังไง เพราะเราอยู่ว่าน่าจะคือวัดเดียวนะครับ 409 35 นาที
409 คะแนนครับ35นาทีผ่าน
เหลืออีกประมาณ5นาที
เหลืออีก5รอบครับ5รอบ
ต้องรีบนิดนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวถึงนาทีที่37ผมจะไม่ประกาศเวลาแล้วนะครับ ฟังเพลงคำนวณเวลากันเอาเอง
แต่ที่กูไว้ไป มีโปรแกรมไอ้ที่ยอมรับเป็นหมดไป
สำหรับ คนที่เปิดเพลงนะครับพอเปิดเพลงคณะนี้จบแล้วดึงแผ่นออกเลยแล้วเดี๋ยว คณะต่อไปก็เสียบแผ่นเข้าไปใหม่มันก็จะขึ้นเพลงต้นนะครับ นะครับ36 นาที409
คะแนน
เวลาเหลือไม่มากแล้วนะครับสำหรับคณะกระโจมทอง
เหลืออีก4รอบครับ4นาทีคะแนนอยู่ที่409คะแนน
มาขึ้นมาบ่งมูหมายเลข1อีก15คะแนน
มาบวกอีก15ครับ
แก้ตัวได้วันที่1
424
รับอีก2ทีม
450โอ้450โอเคโอเค
แล้วเอากี่ทีมอ่ะ
เอา5ทีมแต่ตอนนี้เขาจองมาแล้วรับอีก2ทีม
อ๋อ วันสุดท้ายนี่สนุกแน่นะครับ เพราะมีคณะจองแล้ว3ทีมเราต้องการรับสมัครอีก2ทีมวันที่1นี้แต้มละ2 บาทนะครับ
คนภูมิเลยนะ ให้พี่ทานน้ำบนด้วยอ่ะ
เอาละครับผมไม่ประกาศเวลามิวสิก
เหลือเวลาการแข่งขันอีก3นาทีนิดๆครับ
ไม่มันเปิดเพลงไม่เป็นไงถ้าคนเปิดเพลงเป็นจะเปิด
437
วันนี้เปิดเพลงกระท่อนกระแท่นกันนิดนึงนะครับ ไอ้มือโปรยังไม่มา
บไทยไทย ทั่วโลกกำลังสนใจ ตะกร้อของไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิก
คะแนนตอนนี้ 4 4 5
ชาวโลกเริ่มเปิดยอมรับกีฬาต้นตำรับจากบรรพบุรุษไทย
4 5 4 ครับ
หัดกันมาตั้งแต่อ่อนแต่ออกกระโมงเข่าไหลศอกตอบโต้กันถึงใจ คัดไปทั่วไทยจนได้แชมป์มาทีตราติดสแตมได้เป็นแชมป์ประเทศไทยเป็นตัวแทนของคนไทยไปทั่วโลกเป็นตัวแทนของคนไทยไปทั่วโลกขอให้ท่านนำโชคชื่อเสียงกลับเมืองไทย
ตอนนี้แฟนๆแล้วก็รถห่วงก็รับชมกันนะครับ
กีฬาเป็นลูกไว้ กีฬาแบบไทยๆทั่วโลกกำลังสนใจ ตะกร้อของไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิก ฝรั่งเขาก็ยังฝึกหัดเราคนไทยเจนจัดคัดตั้งแต่เยาว์วัยให้เยาวชนสนใจในตะกร้อประเทศชาติเฝ้ารอนักเตะตะกร้อไทย แข่งที่ไหนตะกร้อไทยต้องติดบอร์ดทั้งตบทั้งหยอดจนได้เป็นผู้นำไทยตะกร้อไทยชิงไทยทุกแมตช์
ห้าห่วง 12 คะแนนครับ กระโดด
ตะกร้อไทยชิงไทยทุกแมตช์คนเขาเชียร์กันแซ่บเพื่อ
อีก 15
เอาละครับทำคะแนนไว้ได้
ศักดิ์ศรี
หมดเวลาการแข่งขันทีมกระโจมทองทำคะแนนได้
เท่าไหร่ 481 481 อยู่อันดับหนึ่งนะครับ
481 คะแนนครับ 481 คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
BTS ตลาดภู 373อยู่อันดับ2